สวัสดีครับพบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเหรียญ Bitkub นะครับจากเว็บไซต์สยามบล็อกเชนนะครับ ข่าวสารคริปโตเคอเรนซีเพื่อคนไทยนะครับใครที่สนใจเรื่องคริปโตนะครับก็เข้ามาดูในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ มีเหรียญต่างๆมากมายครับอยู่ในนี้นะครับ วันนี้จะพามาดูข่าวนะครับในที่สุดก็มานะครับ Bitkub Coin ถูก list ขึ้น CoinMarketCap เว็บดูราคาระดับโลกแล้วนะครับอ่าก็คือ Bitkub นะครับ เว็บผู้ให้บริการด้าน การดูราคาเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ CoinMarketCap นะครับ นั้นได้มีการ list Data ของ เหรียญขวัญใจชาวไทยนะครับ Bitkub Coin นั่นหมายความว่านะครับต่อจากนี้คุณสามารถใช้เว็บไซต์ดังกล่าว เพื่อดูราคาบนมือถือและเว็บไซต์ได้นะครับ ก็คือ CoinMarketCap นะครับเอาเหรียญ Bitkub นะครับเข้าไปในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ จากการประกาศของ ซี อี โอ นะครับ ของ Bitkub นะครับ พร้อมข้อความว่านะครับ ทำให้แล้วนะ คนที่บอก ไม่ไปสักทีโหสุดยอดจริงๆนะครับ นอกเหนือจาก CoinMarket แล้วนะครับ เว็บไซต์อย่าง TrandingView ก็แสดงเหรียญ Bitkub แล้วนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญฝีมือคนไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องกราฟกันบ้างนะครับ กราฟก็ โอ้โหช่วงหลังๆนี่ พุ่งขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีย่อลงมาเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะ พุ่งวันเดียวเลยนะครับสำหรับเหรียญ Bitcoin เพราะว่า Bitcoin นี้จะต่างจากหุ้นนะครับคือ อัตราความผันผวนนี่สูงมากนะครับ ยิ่งกว่าหุ้นซิ่งอีกนะครับสำหรับเหรียญ Bitcoin แต่ละเหรียญนะครับ จากราคาเดิมนะครับ ประมาณ สามสิบสี่นะครับบาทดูครับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็โยกลงมานะครับ เคยทำจุดสูงสุดที่สี่ร้อย ห้าสิบกว่าบาทนะครับ ก็วันเดียวก็พุ่งไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่า สูงมากๆนะครับ ก็ใครที่จะซื้อนะครับ ผม แนะนำให้ รอย่อลงมานะครับ อยู่ประมาณสัก สองร้อย กว่าๆนะครับ ค่อยซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไป สูงแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ